สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง เวลาที่เราบูต Windows แล้วเราติด F1 นะครับ ติด F1 เรื่อยๆ จะบูตที่ไรหรือรีสตาร์ทที่ไรก็จะเจอ F1 นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับของผมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว เมนบอร์ดของที่ผมใช้เนี่ยเป็นของ Dell นะครับ ของ Dell เมนูก็จะประมาณนี้ ส่วนของเพื่อนๆ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะแก้แตกต่างกันไปนะครับ ของผมเนี่ยจะพูดเฉพาะของ Dell แล้วกันนะครับ เข้ามาที่เมนู Main นะครับ ของ BIOS นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงไปดูด้านล่างนะครับ คำว่า Half on Error เนี่ยครับ เดิมทีเป็น Enable นะครับ ให้กดขึ้นมา เป็น Disable นะครับ แค่นี้ครับก็เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราบูต ต่อไปนะครับ ก็จะไม่ติด F1 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา Save and Exit ออกไปก่อนนะครับ โดยกดที่ F10 นะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูผลกันนะครับ นี่ครับ เป็นเมนบอร์ดของ Dell นะครับ รอเขาทำงานแป๊บหนึ่ง โอเค เข้ามา Windows แล้วครับ แค่นี้ครับ ก็จะไม่ติด F1 แล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้เมนบอร์ด Dell แล้วก็ติดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ น่าจะช่วยได้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ